พี่มีตังค์ยี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาทเอาช็อกโกแลต
อืม ยี่สิบบาทเองเหรอคะ อืมโหเดี๋ยวก่อนนะ
บ๊ายบายหน่อยทุกคน
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมากินอาหาร ยี่สิบบาท อี พี สองค่ะทุกคน จะบอกว่า อี พี ที่แล้วน้องๆเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากให้ไปโรงเรียนนั้นอยากให้ไปโรงเรียนนี้อีกเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็น อี พี ค่ะทุกคนซึ่ง อี พี นี้นะคะเป็นโรงเรียนวัดค่ะทุกคนทำไมต้องโรงเรียนนี้รู้ปะ
ทำไม
โรงเรียนแรกที่เราไปอ่ะคือโรงเรียนเก่าตอนที่เราเรียนมต้นถึงมปลายวันนี้เรามาโรงเรียนที่เราเรียนปหนึ่งถึงปหกค่ะทุกคน
นี่ดูวัวสิ
นี่เห็นไหม
เขาบัว
อืมเราต้องทำตัวให้เนียนเหมือนเรียนอยู่
อืมเหรอไม่เนียนแล้วมั้ง
ไม่เนียนเหรอไม่เนียนเหรอก็ก็เนียนอยู่นะ
ไม่เนียน เนียนคือส่วนสูงเรากับเด็กถือว่า หรืออะไรหรือได้เหรอหรือสมอง
ทั้งหมดดิไม่มีใครรู้หรอกวันเนี้ยว่าเราอะจบมานานกว่าสิบปีแล้ว
เอาทั้งหมด โอ้โหน่ะอะซูมหน้าค่ะทุกคน
ไม่เนียนเหรอเนี่ยอุตส่าห์ถักเปียนะเนี่ยเหมือนเดิมนะคะทุกคนถ้าตรงไหนที่เราผิดระเบียบน้องๆอย่าทำตามนะคะ
ทุกตรงค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อย่าทำตามทั้งหมด
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดบางเตยค่ะเป็นโรงเรียนตอนที่เราเรียนปหนึ่งถึงปหกซึ่งคุณครูที่สอนเราตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะเกษียณไปหมดแล้ววันนี้เรามาแบบ
ไม่มีใครรู้จัก
ไม่มีใครรู้จักและไม่รู้จักใครด้วย
เดี๋ยวดูกันว่าจะมีคนรู้จักพี่แจ่มใสไหมนะคะ
ไม่น่ามี <laughs> ไปเราลงไปหาของกินยี่สิบบาทหน้าโรงเรียนวัดบางเตยกันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้จะแบ่งให้แก้มกินนะ
งั้นเอาเงินมาก่อน
โอ้ยดูดีโดนไถตังแต่เด็กเลยอ่ะทุกคนค่ะ
เรามีสี่สิบแปดเธอมีเท่าไหร่
ไม่มีแล้ว
ศูนย์บาท
ไปค่ะทุกคนเราลงไปหาของกินยี่สิบบาทหน้าโรงเรียนกัน
น้อง
จ๋า
ยังไม่กลับบ้านเหรอคะ
ขอกินขนมก่อนค่ะหิว
อ๋อผู้ปกครองรออยู่นะคะ
ไหนคะผู้ปกครองคนไหน
รีบๆนะคะ นี่เต็มเลยชี้สิเอาคนไหน
ไหนคะ ไม่มีเลยเห็นอะไรอ่ะเห็นอะไรอ่ะจะบอกว่าเรามีงบร้านละยี่สิบบาทเนาะเหมือนเดิมก็คือไม่ว่าจะกี่บาทเราซื้อได้แค่ยี่สิบบาทเท่านั้น
อืม โอเค ซื้ออะไรก็ได้เหรอ
ใช่
ซื้อของเล่นได้ไหม
ซื้อของเล่นก็ได้
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ทุกอย่างทุกอย่างยี่สิบบาทไงแต่ห้ามเกินร้านละยี่สิบ
ไหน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  ได้
คนสวยว่าไงจ๊ะ
คนสวย
ขายยังไงบ้างคะเนี่ยโอ้โหเยอะมากทุกคน
หลายแบบหลายราคาจ้ะ
แก้มอยากกินอะไรแก้มอยากกินอะไรหยิบกันคนละชิ้น
แก้มอยาก แก้มอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะยำยำมายำยำอ่ะตอนเด็กๆชอบกินอ่ะ
ใช่ ห่อเท่าไหร่คะ
สี่บาทเองค่ะ
สี่บาท
สี่บาททุกคนโอ้ยยี่สิบร้านนี้ได้กินเยอะมากแน่ๆ
เออ
<laughs> อันนี้กี่บาทคะ
กล่องละสาม
สามบาทค่ะทุกคนนี่คือช็อกโกแลตเกล็ดช็อกโกแลต
อุ้ยสามบาทอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ
กี่บาทแล้วกี่บาทแล้วกี่บาทแล้ว
้ เจ๊
สี่แปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดบาทขาดอีกเก้าบาทอันนี้กี่บาทคะ
นี่หกบาทค่ะทิงเกอร์ช็อกโกแลต
หกบาทค่ะทุกคนกี่บาทแล้วแก้ม
ขาดอีกสามบาท
นักเรียนค่ะอุ้ยนักเรียนคิดเลขเร็วขาดอีกสามบาท
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กล่องละสี่บาทค่ะ
โอ้ยสี่บาทกินไม่ได้เกินงบยี่สิบบาทไว้
โอ้ย เอาอันนี้ออกไปเอาอันนี้ออกไป
เกลียดจังเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้เธอให้เธอไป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 
อุ้ย
ให้เหรอคะ
เกลียดจังเออ
คนเราได้มาทั้งหมดนี่ยี่สิบบาทเดี๋ยวรีบจ่ายตังค์ก่อน
เยอะ
มัน
พี่เขา
มากเลยเนาะเออ
น่าตีไหมเนี่ยดูสิยี่สิบบาท
คุณครูหนูจะโดนตี
ดุจัง
ยี่สิบบาทอุ้ยได้ถุงดีออด้วยขอบคุณค่ะ
สวยด้วย ก็บอกคนสวยต้องเอาถุงสวย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่สวยมี
วายอค่ะ
หนูเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้นะเนี่ย
ฉันจำเธอได้
อีกแล้วเหรอ
กี่ปีมาแล้วนะ
สองโรงเรียนแล้วนะ
ฉันขายฝั่งนู้นนะขายมาจะยี่สิบปีแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยแสดงว่า
อุ้ย เรายังอยู
เรายังอยู่หนูยังอยู่หนูเป็นเด็กนาฏศิลป์ค่ะครูเบนครูเบน
่
เก่า
ได้แล้วยี่สิบบาทมาเราจะมาแบ่งกันกินใช่วันนี้เราจะไม่จิกแก้มค่ะทุกคน
กินเลยเหรอ แต่แก้มจะจิกแจ่ม
อุ้ยกลับบ้านละ ทุกคนเวลากินใช่ไหมมันต้องบีบอย่างนี้
ต้อง
อุ้ย ระเบิดปะเนี่ย โอ้ย
เฮ้
นี่โรยผงต้มยำกุ้ง
ย พอแล้วอย่ากินเยอะเดี๋ยวผมร่วง
เดี๋ยวผมร่วงนะคะทุกคน
อ่ะแลกกัน
นี่อุ้ยใส่ผงเอาไปเลยให้หมดซอง ต่อไปต้องเขย่า
เขย่าตัวหรือเขย่าซอง
เขย่าทั้งตัวทั้งซองหนึ่งสอง
เขย่า มึนนะเนี่ย
มา กิน
อุ๊ยเห็นหมดเลยว่าใส่
เห็นหมดเลยว่าใส่รองเท้าแตะ ชน อือหือ อืม
อ๋อเนาะแลกกัน
กรอบมาก
แลกกินสองรสไง
อื
อ
มอืม
มอร่อยอ่ะของของ
ทุกคนสี่บาทเองอะอย่างต่อไปนี่ของแก้มเป็นลูกอมวันนี้ค่ะทุกคนโคล่า
อ่ะ
หืมลิ้นชาลิ้นชาลิ้นชาปะ
โอ้อร่อยนะ อันอันนะ
ไม่เอาแล้ว
หนูมาแอบกินอะไรตรงนี้ครับ
หนูแกะไม่ได้ค่ะหนูไม่กินแล้วหนูเก็บไว้ก่อนหนูกินอันนี้ดีกว่า
อืม เขย่าเขย่าเขย่า อ้าวเหรอ
ทุกคนดูนี่นะคะ
ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่สามารถแกะได้อะทุกคน
ตอนเด็กๆถ้าเราแกะไม่ได้เราทำไงคะ
ไม่กินไปร้านอื่นดีกว่าค่ะ ค่ะได้ค่ะถ่ายรูปเหรอ อุ้ยตัวเท่าน้องเลย
อุ้ย
อุ้ย ใช่ค่ะรู้ได้ไงว่าพี่ไม่กินนม
พี่ไม่กินนม
ไปตามหาของกินต่อค่ะทุกคนเฮ้ยชานมไข่มุ
อะไรล่ะ ของโปรด
กร้ อันนี้มีขายเยอะมากตั้งแต่ ห้า บาทไปจนถึง ยี่สิบห้า บาท แต่เราจะกินอันนี้ค่ะทุกคนข้าวโพดคลุกเนยแก้มเหลือแก้มอีก
โอ้โห
สิบ บาท เพราะของเราใช้ไปแล้ว สิบ บาท เราหารครึ่งเลือกอะไรจ๊ะ
เราจะกินซ้ำกันไม่ได้ใช่ปะ
ใช่เลือกอะไรหรืออยากได้ของเล่นหรือเปล่านะเฮ้ยอันนี้อะไรอะ
อันนี้อะไรอะคะ
ลูกโป่งปะคะ ลูกโป่งสวรรค์เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่อะคะ
ห้าบาท
ตอนเด็กๆชอบกินอันนี
อุ้ยหว้าน
เป็นแหว
อุ้ยอยากได้อ่ะ
น
อ่ะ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 จ่ายตังค์ได้แล้วค่ะทุกคนของเราเป็นข้าวโพดอบเนย
ของเรามีแหวนจุ๊บจุ๊บและ
ลูกโป่งสวรรค์อันนี้เล่นด้วยกันได้ไหม
ลูกโป่งสวรรค์วันวันวันได้สิ เราจะดี
นี่ทุกคนค่ะ
อันนี้แบบแอบมาทำอะไรสักอย่าง
ข้าวโพดอบเนย หืมอร่อยไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ
อ้าว
หื
ขอเธอแต่งงานได้ไหม
ม
สวมแหวนกัน นี่ก็จะกินอย่างเดียว
ไหนสวมแหวนเราสิ
น้องใส่ได้ไหม
ยัดไม่เข้าอ่ะทุกคนเฮ้ยนิ้วก้อย
โอเค
ซื้อให้เราเหรออันเนี้ย
ใช่กินไปนะเพราะเราจะเล่นลูกโป่ง
อืม ทุกคนอันนี้ดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
นึกว่าเนียน
หิวเหรอไม่เนียนเลยไปเรียนมาใหม่นะน้อง
ไม่เนียน อันนี้ดีกว่าขอบีบมาถือ
พี่เบบอกว่า
นึก
เฮ้ยมาแล้ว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 เอาอีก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 เอาเยอะๆใหญ่ๆใหญ่ๆมืออย่าสั่นดิมืออย่าสั่นเอ้ยพอแล้ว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 
อยากเล่นอ่ะ น้องๆเคยเล่นกันไหม
เคยเล่นไหม
หรือว่ามันแก่ไป
นี่นี่แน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 ่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอยากถ่ายรูปด้วยค่ะทุกคนแต่น้องไม่มีโทรศัพท์นะคะ
อ่ะแชร์เร็วขอสามแอค
แชร์เร็วแชร์เร็วหนึ่งสองสามแชร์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  ไปดูในคลิปนะร้านต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน
อุ้ย ได้ยินไหมพี่แจ่มใส
มันเขินแล้วอ่ะรีบไปหาของกินดีกว่าเราจะไม่เนียนเพราะน้องรู้จักแต่จริงๆตัวเราสูงเท่าน้องเลยเห็นว่าตัวเท่าน้องเลย
น้องมองหนู ใช่ ไม่เนี่ยน้องสูงกว่าอีก
ตามพี่ตั้งแต่สองแสนซับอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะโดนล้อมโดนล้อม
ค่ะอุ้ยซื้อให้พี่เหรออุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยน้องน่ารักจัง
น้องซื้อให้เราทุกคน
ไปไม่ต้องกินแล้ว
มีเก็บไว้นี่เก็บไว้ในใจเห็นปะ
อยู่กับน้องดีกว่า โอ้โห
หัวใจเราอยู่ข้างซ้าย
ขอ mini heart หน่อย โอ้โห ไหนคนไหนอยากออกกล้อง
ไหนไหน
คนนี้อยากออกกล้อง
บายบายกล้องเร็ว
เอ้ ยเอ้
ตัวเท่าน้องเลย
ยเอ้ย
ร้านต่อไปดีกว่าค่ะทุกคนอันนี้ขายยังไงคะ โอ้สิบบาทห้าบาทห้าบาท
แก้มอยากกินอันนี้
อันนี้เหรอเอาอันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้สิบบาทปะคะเอาอันนี้อีกอันนึง
ใช่
ทานเลยค่ะค่ะ
โอ้ย
ค่ะ นี่สองอย่างนี้ยี่สิบบาทค่ะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
อ้าว บ๊ายบายหน่อยทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะจะได้กินไหมวันนี้เราเพิ่งมาถึงร้านที่สามเองนะ
เออ
อะไรนะคะ เอาอยากให้พี่อั๋นมาด้วยพี่อั๋น
โอ้พี่อ่านไม่ว่าง
เป็นคุณหมออยู่ทำคนไข้อยู่อันนี้อร่อยไหมเด็กๆอร่อยอร่อย
อร่อย
ให้น้องๆพาไปกินดีกว่าร้านไหนฮะ
เฮ้ย ใช่ร้านถามน้องซิร้านไหนอร่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินอันนี้ก่อน อืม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 ไส้เยอะมากค่ะทุกคนอย่างต่อไปของแก้มเดี๋ยวเรากินให้ อ่ะ อื
อุ้ย
ม อืมอืม
อร่อยไหม
อร่อย
อันไหนอร่อยกว่ากัน
อร่อยทั้งคู่เลย อันนี้ข้างในเป็นไส้กรอกชีส
อือหือ
อืมร้านต่อไป ยี่สิบบาทเองเหรอคะ
อะไรยี่สิบบาทอะ
กะเพราไข่ดาวยี่สิบบาท
ไหน
นี่ โรงเรียนเรามันมีแต่ของกินดีๆเนาะ
เออ
ใช่ไหมตอนนั้นโรงเรี่ยนนั้นก็ดีตอนนี้โรงเรียนนี้ก็ดี
ใช โอ้โห
อืมทุกคนดูหมูสับดิ
โอเค
นี่แล้วไข่ดาวแบบดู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 ไข่ดาวเยิ้มๆอ่ะอืม
อืม
น้องๆเรากินท่ามกลางสายตาน้องๆนะเนี่ย
ใช่ อุ้ยหิว
ร้านต่อไปพี่ไปกินไหนดีคะดี ร้านเฟรนช์ฟรายโอเคพาพี่ไปหน่อยสิเราหนีกลับบ้านเลยไหมเราหนีกลับบ้านเลยไหมไปแล้วนะกลับบ้านแล้วนะล้อเล่นล้อเล่นขายยังไงคะหนูมียี่สิบบาทกินอันไหนได้อันนี้เหรอคะขอบคุณค่ะทุกคนคะยี่สิบบาทร้านนี้นะคะ
เฮ้ย
ได้ทั้งปูอัดได้ทั้งเฟรนช์ฟรายได้ทั้งไส้กรอก
มีกองเชียร์เยอะเลยอ่ะเลย
ไม่กล้ากินเลยเขินนะปกติเป็นคนกินเยอะไม่ต้องเขินกินเลยใช่ปะ
เออไม่ต้องเขิน อ๋อ
ยืนก่อนนะ เดี๋ยวป้าแท็กขายมั่งนะ
อ๋อกองเชียร์เยอะมากกองเชียร์เยอะมาก
ไปร้านต่อไปดีกว่าไอติมหมอไอติมร้านนู้นหมอไปมีน้องๆค่ะไปเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นขายยังไงคะไอติมอันไหนยี่สิบบาทบ้างคะโอ้โหเลือกกินไม่ถูกเลยทุกคนดูสิโอ้ยอันนี้คือแบบเยอะมากอะไอติมอะกินอะไรดีอะ
ไม่มีที่ยืนเลย เนี่ยพา น้องเลือกให้พี่แจ่มหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
อันนี้เหรอ
พี่ พี่มีตังค์ยี่สิบบาทนะ เอายี่สิบบาทเอาช็อกโกแลตช็อกโกแลตกับอะไรคะ มะนาวค่ะโอเคค่ะพี่ยี่สิบบาทนะคะขอบคุณค่ะโอ้โห
เย
น้องบอกให้กินสองรส้ค่ะทุกคนยี่สิบบาทร้านนี้
โอเค
ได้กินสองรส
อุ้ อร่อยหรือเย็น
เย็น แก้มกินไหม
แกไม่มีมือถือแล้วดูเลย
มาเราป้อน โอ้ย อุ้ยเห็นไหมพี่เขาสวยมาก
เขินอะใส่หน้ากากแล้ว
ไปร้านต่อไปร้านต่อไป
เราไม่เคยรู้เลยว่าเพื่อนเราดังขนาดนี้นะคะทุกคน
กินต่อค่ะทุกคน
ร้อนอะอยากกินอะไรเย็นๆ
ร้านต่อไปพี่ไม่กินแล้วเดี๋ยวพี่ให้น้องหยิบกันคนละแก้วเลยค่ะ
เอ้ยเอาเล
เดี๋ยวนับด้วยนะนับคุณพี่นับเลยนะคะแล้วเก็บตังค์ให้หนู
ย
ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
พี่แจ่มใจดีจังเลยหนูได้กินด้วยไหม
ให้น้องๆกินได้เลยได้กินค่ะ
ขอบคุณพี่แจ่มใสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่
ให้น้องๆกินน้ำเราอิ่มอกอิ่มใจมากเลยวันนี้ใช
อิ่มใจ อิ่มใจแทน
่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนี
หมดแล้วได้กินกันทุกคนเลย
่ พี่ไปแล้วนะทุกค
บ๊ายบายค่ะ
น ไปแล้วค่ะทุกคนฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe
บ๊ายบายก่อนกลับบ้านนะคะทุกคนอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าเข้ามาขอถ่ายรูปแล้วก็มาเล่นกันแบบเมื่อกี้ได้นะมันแบบรู้สึกดีมากเมื่อกี้คือแบบกินไม่ลงแล้วอยากให้น้องๆได้กินก็เลย จัดนี่และมีน้องคนนี้นะคะ
น้องก็ได้กินด้วยพี่แจ่มน่ารักที่สุดเลยวันนี้ เลี้ยงน้องทุกคนเลยแล้วพี่แจ่มก็ไม่กินด้วยนะเพราะว่าพี่แจ่มเสียสละให้น้องๆทุกคนกินหมดเลย
ใช่แก้วของพี่แจ่มก็เสียสละให้น้องแก้มค่ะโอ้โห หิวน้ำใช่ไห่ม
อร อย
อร่อยเดี๋ยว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 เออน้องบ๊ายบาย แอร์เย็นมากเลยบ๊ายบายนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะกลับบ้านกันดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ถ่ายอยู่น้องเคาะกระจกดำทำซุ้มอีกแล้วว่ะ
น้องแบบรักพี่แจ่มมากตามพี่แจ่มตลอดโรงเรียนเลยค่ะ
โอ้ยน้องน่ารักมากเลยขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามกันนะคะแล้วเมื่อกี้ตอนที่แก้มถอดแมสน้องกรี๊ดมากบอกว่าพี่น่ารักมากแก้มคือเขินกินไม่ไหวกินไม่ลงแล้ว
กินไม่ลงกินไม่ลงเหมือนกัน
เขินจะลอยแล้วเลยต้องแอบมากินน้ำสตรอเบอรี่บนรถ เดี๋ยววันหลังค่อยไปโรงเรียนอื่นกันต่อนะ
โอเคค่ะ
โอเคถ้าใครอยากให้เราไปโรงเรียนไหนอีกนะคะคอมเมนต์มานะคะทุกคนถ้าเราไปได้เราก็จะไปไว้รอเจอกันหน้าโรงเรียนนะคะน้องๆบ๊ายบาย